และนี่ครับก็ถือว่าเป็นกำลังหลักของสโมสรของเราอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับกองเชียร์เอ็นโซนครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเจอคู่ต่อสู้ที่หนักอึ้งพอสมควรครับและที่สำคัญระยะความห่างของสนามที่นั่งก็ใกล้กันด้วยล่ะครับเขาจะหนักใจไม่เอ่ยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับ
เห็นหนักใจไหมข้างหลังวิทย์
อ๋อไม่หนักใจครับพี่ เราเจอทุกสถานการณ์แล้วแค่นี้ธรรมดาสำหรับเรามากเลยเสียงเชียร์เราก็มีเราสามารถสู้เขาได้ครับไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วครับ
เตรียมความพร้อมเตรียมการบ้านยังไงบ้าง
ก็เราก็กดดันตามเกมนะครับ เชียร์ตามเกมกดดันตามเกมก็ก็ได้เสียงเชียร์จากอุลต้าคอย support เราจะช่วยกดดันตามเกมเวลาคู่ต่อสู้บุกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะช่วยกดดันคู่ต่อสู้แล้วก็ปลุกเร้าเวลาที่เรารู้สึกพีบริเวณ เตะมุมกรอบเขตโทษจะช่วยกระตุ้นตรงนี้ครับ
วันนี้ถือว่าเจอศึกหนักในเรื่องกองเชียร์ด้วยนะนอกจากทีมแล้ว
ผมผมว่าผมชอบนะบรรยากาศแบบนี้ผมชอบนะมีกองเชียร์มาเล้าเรา มันทำให้เราเกิดอะดรีนาลีนในการในการเชียร์มากขึ้น
เออโรคจิตนิดๆ
ใช่ใช่เราเราอาจซาดิสนิดหน่อยหน่อยฮะ
ก่อนเกมมั่นใจไหมในคุณสมบัติและความสามารถของนักเตะของเราในวันนี้
ของเรานะครับผมว่านักเตะเราคุณสมบัติก็ไม่ได้เป็นรองกับบุรีรัมย์เองในความรู้สึกผมว่าเบียดเขาด้วยนะครับเป็นต่อกันนิดๆแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเออระบบทีมอาจจะเปลี่ยนแปลงโค้ชแต่ว่าผมดูโดยรวมแล้วทีมเราน่าจะตอบกรได้และที่สำคัญนะผมบอกได้เลยใครมาเยือนยามาฮ่าสเตเดียมเรายากนะที่จะเก็บแต้มกลับไปได้
เพราะกองเชียร์
ใช่ครับกองเชียร์เรามีส่วนมากกองเชียร์เราทุกฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่ง N ฝั่ง อี ดับเบิลยู หรือเป็นฝั่งอุลต้าเราช่วยกันกดดันทุกฝั่ง ผมเชื่อว่าเกมนี้เราน่าจะกำชัยชนะ แล้วเอาสามแต้มกลับเป็นของเราได้
เยี่ยมเนาะ
แหมคุณผู้ชมครับและหลังจากที่เริ่มการแข่งขันนะครับ สนามยามาฮ่าสเตเดียมของเราในวันนี้ก็สร้างสถิติใหม่ขึ้นมาหลายต่อหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตั๋วการเข้าชมการแข่งขันนะครับที่เก็บได้มโหฬารเลยทีเดียว และคุณผู้ชมครับฟุตบอลสมัยนี้วัดกันที่กองเชียร์ครับนักเตะจะได้กำลังใจนักเตะจะท้อเมื่อไหร่แต่ได้ยินเสียงเชียร์พวกเขาก็ยิ่งจะมีพลังกลับมาสู้ได้นั้นก็วัดกันที่กองเชียร์นี่แหละครับก็ต้องบอกว่าทีมเมืองทองของเราโชคดีมากๆนะครับที่ได้กองเชียร์ที่ทรงพลังและเชียร์เก้าสิบนาทีไม่มีหมดแบบกองเชียร์เมืองทองนี่ฮะที่สำคัญนะมาจากใจและความรักในฟุตบอลจริงๆครับคุณผู้ชมวันนี้ก็เลยต้องบอกว่าบรรยากาศในสนามนั้นสุดยอดจริงๆเลยนะครับเสียงเชียร์เมืองทองของเราดังกึกก้องไปไกลเลยแหละครับ ในส่วนไฮไลท์ของเกมการแข่งขันนะครับผมก็จะขอพูดสั้นๆแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นการต่อสู้กันระหว่างทีมใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะฮะทั้งสองทีมมีนักเตะมีคุณภาพแบบล้นทีมเลยทีเดียวนะครับก็ เมืองทองของเราเนี่ยก็มีโอกาสที่ได้จุดโทษหลายต่อหลายครั้งนะฮะแต่ผู้ตัดสินก็ปฏิเสธไป แต่ก็เช่นเดียวกันนะครับกับทางบุรีรัมย์ พี เอ ฮะก็มีโอกาสที่จบสกอร์ หนึ่งหนึ่ง หลายต่อหลายครั้งเหมือนกันนะครับแต่ก็ติดการเซฟของน้องตองกวินไปครับ จบเกมแข่งขันนะครับเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับงานนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถย่นระยะความห่างกับจ่าฝูงได้นะครับแต่ฟุตบอลมันก็ต้องวัดกันยาวๆครับมันวัดกันที่ความสามารถของนักเตะและการยืนระยะครับปัจจุบันนี้ไทยลีกคงไม่มีสโมสรไหนยอมใครเป็นง่ายๆอย่างแน่นอนครับเพราะสมัยนี้นั้นก็เริ่มมีคนมาดูฟุตบอลไทยกันเยอะมากขึ้นนะครับและกองเชียร์นี่แหละครับที่จะช่วย support ให้นักเตะของเราในยามคับขัน ยามไหนที่นักเตะของเราตกเป็นรอง กองเชียร์นี่แหละครับจะช่วยผลักดันให้กลับขึ้นมาได้ฮะอย่างกองเชียร์เมืองทองของเราทุกคนนะครับผมเห็นภาพของบรรยากาศของกองเชียร์ของเราในวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่พวกคุณมาเต็มสนามความจุของสโมสรนะครับและผมก็ต้องเป็นตัวแทนสโมสรขอบคุณกองเชียร์ของเราในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับเรารู้นะครับว่าทุกคนเหนื่อยแค่ไหนกับการมาเชียร์ทีมรักไม่ว่าจะเป็นค่ารถหลายคนหลายครอบครัวก็ต้องเดินทางมาไกลนะครับไหนจะรวมถึงค่าข้าวค่าเครื่องดื่มค่าเดินทางโอ้โหที่สำคัญต้องฝ่ารถติดของงานมอเตอร์โชว์มาอีกแม่ และยังมาผิดหวังกับการพลาดท่าได้สามแต้มในนัดนี้อีกด้วยก็ต้องขอโทษกองเชียร์ที่น่ารักของเราไว้ด้วยนะที่นี้นะครับแต่สุดท้ายนะครับเราจะจับมือไปด้วยกันนะครับถ้าเราเหนียวแน่นกันไว้นะครับก็ไม่มีใครแล้วครับที่จะมาขัดขวางเราได้นะฮะเราต้องช่วยกันนะครับเราต้องช่วยกันพัฒนาฟุตบอลไทยไปให้ถูกที่ถูกทางและก็ถูกต้องด้วยนะครับงานนี้ก็ต้องขอขอบคุณสุดยอดกองเชียร์เมืองทองของเราทุกคนจริงๆนะครับต้องบอกว่านักเตะเมืองทองของเราเนี่ยโชคดีจริงๆนะครับที่มีกองเชียร์ที่รักและ ให้ทั้งใจแบบพวกคุณแบบนี้แหละครับขอบคุณมากๆครับ
อยู่กับไม้นะครับเป็นอีกคนหนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่ถูกนาวหลอกมา
ไม่ได้หรอกผมตั้งใจมาเชียร์ตอนแรกก็
อ่าฮะ
หาทีมเชียร์อยู่สำหรับฤดูกาลนี้บอลไทยพรีเมียร์ลีกกำลังกำลังบูมนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ผมก็มีโอกาสได้มาดูเมืองทองตั้งแต่นัดที่เตะกับท่าเรือ
อืม
แล้วก็ชื่นชอบชื่นชอบบรรยากาศแล้วก็การจัดการของที่นี่ครับก็ทำให้มาแล้วก็นัดนัดนัดเมืองทองเตะกับท่าเรือแล้วก็ที
อ๋อ อ่าฮะ อืม
โอ ที
อืม
ก็คือเย่าตั้งแต่นัดท่าเรือเนี่ยผมมาดูตลอดเลย
ตลอดเลยโอ้โหแล้วบรรยากาศวันนี้เป็นไงเต็มความจุ
ครับผม ก็เต็มความจุครับชอบมากครับอุลต้าเพียบครับ
อ่าฮะ ถึงแม้มาตรฐานผู้ตัดสินจะไม่โอเคนะวันนี้
ก็อย่าไปวิจารณ์เลยแต่เราก็ก็ดูบอลให้เป็นให้เป็นกีฬาแต่ก็คือว่ามีการผิดพลาดได้แต่ก็อยากอยากจะกำชับนิดนึงว่าผู้ตัดสินเนี่ยก็ต้องนิดนึงนะครับ
ตอนนี้เริ่มรักไปเต็มตัวแล้วใช่ไหม
ก็เริ่มแล้วครับก็มีซื้อเสื้อ
อ่าฮะอยากจะสกรีนเบอร์ใครข้างหลังไหม
นะฮะ ก็ตอนนี้นี่เบอร์พี่มุ้ยครับ
อ้าวมุ้ยธีรศิลป์แดงดา
ใช่ใช่ครับ
อ่า สุดท้ายเชิญชวนหน่อยครับเป็นดาราคนหนึ่งที่เข้ามาดูในสนามไม่ได้ดูที่ทีวีแต่ก็ยังมีกองเชียร์คนไทยหลายๆคนที่เขายังดูทีวีอยู่เขาติดต่อติดบอลฝรั่งมากกว่า
ครับ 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 ครับก็ผมอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบดูบอลด้วยแล้วก็บอลยิ่งยิ่งบอลฝรั่งแล้วก็บอลไทยเนี่ยผมก็ยิ่งชอบดูแล้วก็อยากจะบอกว่าทีมชาติเนี่ยผมไปดูประจำ
อืม อืม เออ
ไปดูคุณพ่อประจำก็อยากจะเชิญชวนคนไทยครับศรัทธาไม่มีวันหมดใจจากคนไทยแน่นอน
โอ้โห
แล้วก็ตอนนี้บอลไทยกำลังบูมนะฮะยังไงก็อยากอยากเชียร์ทีมไหนก็ตามใจเลยครับแล้วก็ฝาก Muangthong United ไปหนึ่งทีมในใจด้วยก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็อยากให้คนไทยนะครับมาดูบอลกันเยอะพัฒนาบอลไทยไปเรื่อยๆครับบอลไทยไปบอลโลกแน่นอนครับ
นี่ โอ้โหเราหา พี อาร์ คนใหม่ของบอลไทยได้ละ
<laughs> โอเค
โอเค